สวัสดีครับ เราเกมเกมทอมคลิปนี้ มีตัวละครใหม่ จาก Eternal Evolution ครับ พี่หมาป่า FENRIR ไปดูกันครับ FENRIR เป็นตัวละครระดับ SSS สายอาชีพกองหน้า Vanguard เผ่าพันธุ์ปีศาจเวนเฟอร์ครับ แค่มาตัวเปล่าๆเนี่ยก็น่ากลัวแล้วนะ นี่มาพร้อมกับดาบขนาดใหญ่ นะครับ และมาเป็นมันม่วงมาเลยทีเดียว พี่หมาป่า FENRIR ครับ เอาชื่อมาจาก หมาป่าในตำนานของชาวสแกนดิเนเวียนะครับ อันนี้ก็ แถมความรู้ไปนิดหน่อย ซึ่งนิดจริงๆนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราไปต่อกันที่ skill ของตัว FENRIR กันเลย skill แรกครับ Wolf Blood เป็น passive skill ครับ ซึ่งจะมีความสามารถเนี่ย อย่างแรกเลยคือเหมือนกับ ตัว Vanguard ทั่วไปนะครับ ก็คือเอา Max HP ครับ 3% มาเปลี่ยนเป็น Attack ความสามารถอีกความสามารถหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือการลด damage ประเภท AOE ครับ ลงถึง 30% และมีความสามารถในการตายฟื้นได้ 1 ครั้งครับใน 1 การต่อสู้ ในโหมด PVP ครับและเหมืองเผ่าพันธุ์เนี่ยตัว FENRIR สามารถถูกมองว่าเป็นเผ่าพันธุ์เทอร์เลนมนุษย์ได้นะครับ เพราะว่าก่อนเป็นหมาป่าเนี่ยเขาน่าจะเป็นมนุษย์มาก่อนนะอันนี้คิดเองนะไม่เกี่ยวนะครับเขาไม่ได้บอกไว้ ไปต่อที่เอฟเฟกต์พรสวรรค์ของ skill นี้ครับหลังจากเริ่มเกมมา 5 วินาทีครับตัว FENRIR จะเข้าสู่สถานะครอบงำ Domination นะครับอันนี้ก็คือถ้าอ้างอิงจากตัวของโซน่าครับเป็นตัวละครที่มีความสามารถนี้ก่อนหน้านี้ครับก็คือการจะเก็บเอา damage ที่ถูกโจมตีเนี่ยไปเพิ่มเป็นการโจมตีของตัวเองครับซึ่งความสามารถ Domination เนี่ยครับไม่สามารถลบล้างได้ มาต่อกันที่ความสามารถเฉพาะตัวครับของ skill นี้เมื่ออัพจะส่งผลทำให้หลังจากที่ตัว FENRIR นะครับตายฟื้นขึ้นมาครับจะเข้าสู่สถานะที่มีชื่อว่า Bloodthirst ครับ สถานะนี้ก็คือจะทำให้ตัว FENRIR นะครับมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับพร้อมทั้งเพิ่ม Max HP อีก 60% และจะได้รับความสามารถในการลด damage 50% ในโหมด PVP ครับจะโจมตีแรงขึ้นถึง 100% ครับใส่ศัตรูที่มีเลือดเยอะกว่าตัว FENRIR เอง มาตอนนี้ skill ต่อไปครับมีชื่อว่า Bloodlust ครับถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะ จะเป็นความสามารถที่เปิดใช้เนี่ยครับจะทำให้ทุกๆ 1% ของ HP ที่เสียไปครับจะไปเพิ่ม damage 0.5% ครับและเพิ่มความสามารถในการดูดเลือดอีก 1% ซึ่งมันจะซ้อนทับได้ทั้งหมดสูงสุดอยู่ที่ 30 ชั้นด้วยกัน ไปต่อที่พรสวรรค์ครับ เมื่อเราอัพจะส่งผลทำให้ถ้า HP ครับของตัว FENRIR นะต่ำกว่า 50% เมื่อไหร่ครับ จะเพิ่มความสามารถดูดเลือดเข้าไปอีก 50% และความสามารถเฉพาะตัวครับ เมื่ออัพจะส่งผลทำให้จะทำให้ความสามารถนี้ครับจะไม่มี limit สูงสุดนะครับในการซ้อนทับ buff นะครับ คือจะเพิ่ม damage จาก HP ที่เสียไปและการดูดเลือดเนี่ยปกติเนี่ยหากเราไม่ได้อัพความสามารถเฉพาะตัวจะซ้อนทับได้ทั้งหมด 30 ชั้นครับ แต่เมื่อเราอัพครับจะส่งทำให้มันซ้อนทับได้เรื่อยๆครับ ไม่มี limit ชีวิตเกิน100ผู้สนับสนุนน่าจะต้องเข้าแล้วนะนาทีนี้ skill ต่อไปครับมีชื่อว่า Call of Ancestor เป็น skill ที่เมื่อเราใช้ครับศัตรูที่อยู่ในระยะ 3 เมตร จะโดน damage 900%ของ Attack ของตัว FENRIR และจะติดสถานะหวาดกลัวเป็นเวลา 6 วินาที ในขณะเดียวกันครับที่ใช้ skill นี้ตัว FENRIR จะได้รับ buff ลด damage 35%เป็นเวลา 3 วินาที ถ้าใช้ตอนที่ตัว FENRIR ครับตัวใหญ่ครับหรือที่เรียกว่า Bloodthirst นะครับตายแล้วเกิดเนี่ยระยะจะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่เขาไม่บอกว่าเพิ่มแค่ไหนครับก็คือจะเพิ่มความกว้างนะครับของ skill นี้ให้มากขึ้น ส่วนพรสวรรค์ของ skill นี้ครับจะส่งผลในโหมด PVP ครับจะลด damage จากศัตรูที่อยู่ในระยะนี้ครับถึง 60%ส่วนความสามารถเฉพาะตัวครับเมื่อเราอัพครับทุกครั้งครับที่ใช้ skill ulti จะ reset cooldown ของ skill นี้ครับซึ่งการ reset เนี่ยจะต้อง reset ทุกๆ 4 วินาทีครับคือถี่กว่านั้นไม่ได้นะครับ reset ไปครั้งแล้วครั้งต่อไปต้องรอไปอีก 4 วินาทีถึงจะ reset ได้อีกครั้งหนึ่งมาถึง skill สุดท้ายครับ skill ulti ครับของตัว FENRIR มีชื่อว่า Wild Terror นะครับโดยตัว FENRIR ครับจะกระโดดใส่ศัตรูครับโจมตีเป็น AOE ครับสร้าง damage 2,500% ครับของ Attack ใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะครับพร้อมทั้งติด debuff หวาดกลัว 6 วินาทีนะครับ skill นี้จะไม่มีการติด critical ใดๆครับใน PVP ครับถ้า skill ulti นี้ครับฆ่าศัตรูได้ครับจะฟื้นฟูความโกรธครับขึ้นมาอีก 600 หน่วยนะและการโจมตีโดนสิ่งอัญเชิญครับจะตายทันทีครับมาต่อกันที่เอฟเฟกต์พรสวรรค์ครับของ skill ulti ครับเมื่อใช้ skill ulti ครับนอกจากจะโจมตีครับสร้าง damage แล้วก็ยังเป็นการขโมยครับพลังงานหรือว่าความโกรธจากศัตรูครับที่อยู่ในระยะเนี่ย100 หน่วยครับซึ่งไอ้พลังงานและความโกรธนะครับเป็นค่าครับในการใช้ปล่อย skill ulti ของตัวละครนั้นๆครับซึ่งในตัวของ FENRIR เนี่ยจะใช้ค่าความโกรธนะครับไม่ใช่ค่าพลังงานครับและคราวนี้ครับหากตัวละครที่เราไปดูดมาเนี่ยมันเป็นค่าพลังงานครับก็จะเปลี่ยนค่าพลังงานนะครับเป็นความโกรธให้ FENRIR เหมือนกันครับไม่ต้องกังวลว่าตัวละครนั้นมันใช้ค่าพลังงานครับไปดูดมาไม่เกิดประโยชน์ไม่ใช่ครับมันก็จะเอาพลังงานนั้นเปลี่ยนเป็นความโกรธครับให้กับตัว FENRIR เหมือนกันครับและถ้าหากใช้ skill ครับตอนที่ตัวใหญ่ครับหรือ Bloodthirst นะครับตัว FENRIR ก็จะได้รับการขโมยครับทั้งพลังงานแล้วก็ความโกรธเพิ่มอีก 50 หน่วย ส่วนเอฟเฟกต์เฉพาะตัวครับ เมื่อเราอัพหลังจากใช้ skill ulti ครับจะเพิ่ม damage ให้กับตัว FENRIR อีก 35% ครับ ในโหมด PVE นะครับจะซ้อนทับได้ทั้งหมด 10 ชั้นครับ และนี่คือ skill ครับของตัว FENRIR ครับ ต่อไปเราไปดูครับว่าตัวเกมแนะนำเกี่ยวกับตัว FENRIR ไว้อย่างไรกันบ้าง ตัวเกมแนะนำให้ตัว FENRIR ครับยืนในแถวกลางครับ ส่วนค่า status ที่แนะนำก็จะมี HP ครับ มี Attack ครับ แล้วก็ Damage Reduce ส่วนอุปกรณ์สวมใส่ที่เกมแนะนำครับก็จะมี 2 เซตด้วยกันนะครับ มีเซตชาร์จ และก็เซตหัวใจครับ เซตชาร์จเมื่อใส่ 4 ชิ้นจะเพิ่ม Max HP 15%ครับ และถ้าใช้ skill ประเภทพุ่งชนครับ จะรับ buff เพิ่ม damage 30% และก็ลด damage อีก 20%เป็นเวลา 5 วินาทีครับ ส่วนเซตหัวใจครับเมื่อใส่ 2 ชิ้นจะเพิ่ม Max HP อีก 15% ต่อไปครับเดี๋ยวเราลองไปดูครับว่าตัวผมครับ Nextom ครับ ใช้อุปกรณ์สวมใส่อะไรให้แก่ FENRIR บ้าง อันนี้คือที่ผมเลือกใช้ครับก็เป็นเซตชาร์จ 4 ชิ้นนะครับ แล้วก็หัวใจอีก 2 ชิ้นครับ ตามที่เกมแนะนำเลย เดี๋ยวเราไปดู main status ของ 3 ชิ้นล่างกันครับ ว่าผมเลือกเป็นอะไรกันบ้างครับ เริ่มกันที่ส่วนของมือก่อนเลยครับ ผมเลือกเป็น Max HP 50%ครับ เช่นเดียวกับหมวกครับ ผมก็เลือกเป็น Max HP อีก 50%ส่วนรองเท้าครับ ตอนนี้ผมมีแค่ Max HP ครับ 50% เหมือนกันครับ แต่หากมี Damage Reduce ครับ ก็สามารถเอามาใช้ได้เช่นกันครับ แต่เผอิญตัวผมเนี่ยไม่ได้มีครับ ก็เลยใช้เซตนี้ไปก่อนนะ อันนี้คือที่ตัวผมเลือกใช้ครับ ก็จะเน้นแบบไปที่ HP เป็นหลักครับ ส่วน Sub Stat ก็จะไปเป็น Attack ครับ หรือ Damage Reduce นั่นเอง คราวนี้ก็มาถึงความคิดเห็นส่วนตัวของผมครับเกี่ยวกับตัว FENRIR นะครับ ก็หลังจากที่ลองใช้มานิดหน่อยแล้วเนี่ย ตัว FENRIR ครับก็เป็นตัวละครสายอาชีพกองหน้าครับที่หากใครเป็น main ของสายกองหน้านะครับต้องหามาใช้ครับหรือไม่ใช่ main ก็ตามครับก็น่าจะต้องหามาใช้เช่นกันนะครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นทั้งหมด PVE ครับที่ใช้ลุยด่านเนี่ยความสามารถในการลด damage AOE ครับหรือความสามารถครับในการไต่ฟื้นนะครับก็น่าจะช่วยให้ตัว FENRIR นะครับ สู้กับคู่ต่อสู้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ รวมถึงความสามารถในโหมด PVP ครับที่เป็นการโจมตีนะครับด้วย skill ulti ทำให้ตัวละครหากตายครับจะสามารถใช้ ulti ต่อได้ทันทีครับหรือหากเป็นการโจมตี ulti ใส่ตัวละครประเภท ใส่สิ่งอัญเชิญนะครับ ก็จะทำให้ตายในทันทีครับเพราะน่าจะทำให้ตัว FENRIR ครับสามารถต่อสู้ครับกับทีมอัญเชิญครับที่เป็นทีมที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งครับได้ดีมากยิ่งขึ้นครับทำให้ทีม กองหน้าหรือ Vanguard เนี่ยต่อต้านกับทีมอัญเชิญได้นะครับ รวมถึงความสามารถที่ติดตัวของตัว FENRIR มาคือ ความสามารถในการต้านทานครับ skill ที่เป็น AOE ถึง 30%ครับก็อาจจะทำให้ตัว FENRIR ครับ ต่อสู้กับสายชีพพลังงานครับที่มีการโจมตีเป็นกลุ่มซะส่วนใหญ่นะครับทำให้ดีขึ้นครับน่าจะทำให้ทีมครับ Vanguard หรือกองหน้าเนี่ยใน PVP น่าจะสามารถพอจะต่อกรครับกับทีมอัญเชิญหรือว่าทีมพลังงานได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวผมจะเอาที่ผมนะครับ ทำทีมแวนการ์ด ไปลงใน PVP เผชิญหน้ากับทีมอัญเชิญ Summoner นะครับ ว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันพอจะสามารถต่อสู้กันได้ไหมนะ อันนี้คือทีมแวนการ์ดของผมนะแล้วก็แขกรับเชิญแล้วครับทีม Summoner ครับซึ่งมีพลังมากกว่าทีมผมอยู่นิดหน่อยนะครับจริงๆแล้วผมก็ลองสู้เขาอยู่หลายครั้งนะครับ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะแพ้อยู่นะแต่ว่าอันนี้เป็นรอบที่ชนะนะครับก็เลยเอามาให้เพื่อนได้ดูครับว่าจริงๆแล้วแวนการ์ดเนี่ย จริงๆถ้าพลังแบบถึงนะครับและจังหวะมันได้เนี่ยก็สามารถเอาชนะทีมอัญเชิญได้เหมือนกันนะ นะครับก็เป็นผลงานนะครับของทีมแวนการ์ดที่ผมได้ลองสู้นะครับและสามารถผ่านทีมสายอัญเชิญที่แข็งแกร่งออกมาได้นะ เล่าเกมแกเล็กทอมคลิปนี้ครับก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างครับไม่มากก็น้อยครับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับหรือหากมีคำถามข้อเสนอแนะหรือคำติชมอะไรครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ เล่าเกมแกเล็กทอมคลิปนี้ครับเล่าตัวละคร FENRIR ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมแล้วเจอกันครับ